พอดีครับว่าปีนี้อาร์มก็ตั้งเป้าที่จะทำให้ทีมมันเยอะๆ ขึ้นนะครับผอเนาะทีเนี้ยผอเคยบอกอาร์มว่า เราหา9คนตอนที่จะทำ MVP นะครับเราก็เลยทำให้อาร์มเนี่ยมองหาคนที่มันเจ๋งๆมาพอสมควรแล้วตอนนี้ถ้าอาร์มจะสร้างทีมอีกหาคนเจ๋งๆอีกอ่ะผอว่าอาร์มควรจะต้อง เปิดเรดาร์ไปยังไงเพิ่มเติมอีกเพื่อให้หาคนเจ๋งๆมาเพิ่มขึ้นนะครับ
จริงๆแล้วเนี่ยเรดาร์เรายังต้องเปิดตลอดนะครับเพื่อที่จะค้นหาคนเจ๋งๆไปเรื่อยๆนะครับเพียงแต่ว่า อาร์มต้องใช้พลังของคนที่เดิม
ผอคำถามมา
ลุงอาร์มปิดไมค์ก่อน
นะก็ทำให้เรารู้ว่า เรายังต้องหาตลอดแหละวิธีการที่เราหาก็คือเราอาจจะใช้พลังที่เรามีอยู่แล้วร่วมเข้าไปเพื่อดึงดูดนะฮะแทนที่เราจะหาเองแล้วเนี่ยเราต้องให้คนที่เรามีอยู่นั้นเนี่ยต่อ1 บวก 1 บวก 1 บวก 1เนี่ยมันก็จะกลายเป็นว่าเราเนี่ยต้องให้คนของเราเนี่ยต่อตลาดเข้ามาแล้วเราค่อยไปคัดคนของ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 เราแล้วอ่ะ เข้าใจไหมคือแบบว่าเราอาจจะมีคนที่เรารีคูดติดตัวแต่ว่าตอนนี้อาร์มจะต้องกระตุ้นให้ติดตัวหาคนติดตัวเพิ่มติดตัวหาคนติดตัวติดตัวของติดตัวของติดตัวอะไรเงี้ยแล้วเราก็มากลุ่มคนกลุ่มนั้นเราคัดจากคนกลุ่มของพวกเขาอีกทีหนึ่งนะครับ มันก็จะทำให้อาร์มมีคนเพิ่มมากขึ้นเพราะเรา manage ในแง่ของกลุ่มใหญ่
ครับผอทีนี้นะครับ เวลาที่เรา หาคนเข้ามันก็ยังตีกันอยู่ว่าสรุปแล้วหาแบบคนมีคุณภาพเข้ามาเลยหรือ เรายังควรจะเป็นตะแกรงร่อนคือเอามาทั้งหมดแล้วจะเป็นตะแกรงร่อนไปเรื่อยๆเหมือนเดิมดีด้วยระบบของวิกที่เรามีอยู่อย่างเงี้ยครับ พอว่าจริงๆแล้วมันยังควรจะไปยังไงต่อดี
มันยังต้องเอาเข้ามาแล้วมาสแกนอยู่ดีอะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยเราอาจจะตั้ง qualify บางคนเนี่ยศักยภาพข้างในเราอาจจะยังมองไม่เห็นนะแต่ว่าพอเข้ามาแล้วเนี่ยระบบหรืออะไรเดี๋ยวมันจะบอก บางคนก็จะเปล่งประกายออกมาให้เราเห็นเองนะครับ แล้วเราค่อยไปคั่วต่อ คนที่เขาเปล่งประกายแล้วคนที่ไม่เปล่งประกายก็ปล่อยไปครับ